สวัสดีครับ ผมช่างกรนะครับเพจอุปกรณ์โซล่าเซลล์และปั๊มน้ำ ดี ซี นะครับ วันนี้นะผมก็มาดูตัวปั้มหาง หก นิ้วนะครับ <coughs> ที่เอามาสูบเข้านานะฮะก็สูบทิ้งไว้เป็นอาทิตย์ละแล้วทีนี้ กล่องควบคุมที่ผมใช้อยู่เป็นกล่องแบบ ทั่วไปที่ไม่มีตัวเลขนะครับ กล่องมันพังทีนี้ผมก็เอากล่องใหม่มาเปลี่ยนเป็นกล่องที่มีตัวเลขนะครับ แล้วก็ลองดันสายยาวๆดูนะฮะสามสิบเมตร ก็แดด ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับ วันนี้ มีเมฆหน่อย มอเตอร์เก้าร้อยสิบวัตต์มอเตอร์ตัวเล็กก็ดันไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนถ้าถ้าแดดแรงๆนะฮะแล้วก็ใช้สองแผงเอง <coughs> แต่ถ้าเป็นตัวมอเตอร์สองแรงคงจะดันดีกว่านี้นะครับ ตัวนี้จะมอเตอร์ตัวเล็กหน่อย <coughs> ตัวนี้ถ้าใช้งานจริงๆ คงจะเหมาะกับ ปั๊มหางตัวสอง สองนิ้วน่าจะพอดี แรง ได้เรื่องเลย แต่ถ้าทำปั๊มหางสี่นิ้วแล้วก็ชันๆหน่อย ดันยาก ตัวนี้คือผมย้ายฝั่งมาค่อนข้างจะชัน เดี๋ยวผมจะพาไปดู <coughs> ตัวนี้นะครับ ผมย้ายมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งนะฮะสองแผงนะครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ อ่าตอนนี้ก็เป็นท่อประมาณสามสิบเมตรนะครับ ท่อยาวหน่อยครับ <coughs> เนี่ยเพิ่งฟ้าเพิ่งเปิด ตอน เก้าโมงสิบโมงเมฆ เยอะเลยนะฮะเรามาดูมาดูตัวกล่อง control นะครับ แล้วก็มาดูความชัน ที่ผมลองนะครับ คือ จุดนี้ ที่ย้ายมา จะชันกว่าจุดเดิมนะครับ ชันกว่าจุดเดิมหน่อย นะครับ ตัวนี้นะฮะตัวปั๊มทำหลังคาใส่ให้เขา เนี่ยนะครับ สี่เมตรนะครับโน่นนะฮะท่อนะฮะ ท่อไหมครับ ขึ้นฝั่งโน้นนะครับ ท่อ เราพาเดินไปดูครับ นะครับ นี่นะฮะท่อขึ้นฝั่งนี้ ท่อขึ้นจากน้ำตัวนี้จะยาวกว่ากว่าเดิมหน่อยนะครับ นะครับ ขึ้นมานี่ นี่ขึ้นมานี่ <coughs> อ่าสุดท่อเราผมก็ต่อ ต่อเป็นตัวสายสีน้ำเงินไปนะครับ อ่ะนู่นนะครับ เราไปดูรอบมอเตอร์กันนะครับ ตอนนี้ครับมอเตอร์รอบอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับ อ่า สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด รอบ มอเตอร์ตัวนี้จะ สูงสุดเลยอยู่ที่ สามพัน รอบนะครับ เรามาดูว่า แดดแค่นี้ไฟอยู่ที่เท่าไหร่ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม โวลต์นะครับ โวลต์นะฮะสองแผงนะครับ กระแสที่ สิบสาม แอมป์นะครับ นะฮะ สองจุดห้า สิบสาม นะครับ กำลังไฟที่ เก้าร้อยยี่สิบหก วัตต์นะครับ สองแผงนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบ ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ก็ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าสองแผงนะฮะ นี่นะครับ เอากล่องรุ่นนี้มาเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากกล่องตัวเดิมมันไหม้นะฮะกล่องตัวเดิมไหม้ก็เลยเปลี่ยนกล่องรุ่นใหม่เลย ที่มีตัวเลขนะครับ แล้วก็ จะ เอากล่องรุ่นนี้ไปใช้กับปั๊มรถเข็น พวกสองนิ้วสามนิ้วของผมด้วยนะครับ แล้วก็จะทำตัวปั๊มรถเข็นเนี่ย <coughs> นะครับ ตัวปั๊มรถเข็นนะครับก็ จะทำใส่กับปั๊มหางด้วยนะครับสำหรับตัวโมเดลใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็ ทำปั๊มหางแล้วก็จะมีหอยโข่งนะครับ สี่นิ้วหกนิ้วนะครับ สามนิ้วนะฮะ สามนิ้วเนี่ยผมจะทำจะมีแบบสองแผงแล้วก็แบบสามแผงนะครับ สำหรับตัวสามแผงจะเป็นมอเตอร์สองแรงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ <coughs> จะเป็นมอเตอร์สองแรงนะฮะแล้วก็เป็นปั๊ม เพลาลอยนะครับ ถ้าเป็นปั๊มหางก็จะมีสี่นิ้วหกนิ้วนะครับที่จะทำนะฮะ <coughs> แต่ตอนนี้คือ เอาตัวหกนิ้วมาลองมาลองดูก่อนว่า เป็นยังไงนะครับผมจะพาไปดู ปลายน้ำนะครับ ปลายน้ำใส่ท่อสี่นิ้วไว้ นะครับ นะฮะ ดูนะฮะ นี่ดันไกลๆไม่ไม่ดีนะครับปั๊มหางคือถ้าถ้าดันไกลๆก็แนะนำใช้มอเตอร์แรงๆหน่อยนะครับตัวนี้มอเตอร์กำลังมันน้อยหน่อย <coughs> ดันไกลๆแรงเขาไม่ถึงนะ นะครับสี่นิ้วยังไม่เต็มเลย นะดันไกลแล้วก็ส่งชันเนี่ย สี่นิ้วก็ยังไม่เต็ม ครับให้ดูใกล้ เห็นไหมครับเนี่ยฮะ สี่นิ้วก็ยังไม่เต็มท่อครับก็ได้ประมาณสามนิ้ว นะครับดันไกลๆนี่รอบสูงอยู่นะ สองพันหกร้อยนะครับ สองพันหกร้อยรอบเนี่ยสูบเข้านา ก็ <coughs> ฝนไม่ตก ฟ้าครึ้มไม่เฉยแต่ไม่มีฝน นะครับไม่มีฝนเลย ครึ้มอย่างเดียว ต้องต้องสูบเข้าละไม่สูบเข้านี่ไม่ได้เกี่ยวแน่นอนปีนี้นะฮะดูข้าวนะครับใบแดงละ เอา solar เซลล์มาสูบนะครับแทนน้ำมันนะฮะน้ำมันราคา สูงมากทำให้ต้นทุนในการทำเกษตร เยอะนะครับเราต้องใช้ต้นทุนกับน้ำมันนี่เยอะนะฮะ อย่างตัวโซล่าเซลล์นี่เราก็สูบทั้งวันนะครับสูบทั้งวันเลย มีแดดมาก็ ไหลเลยครับมีแดดมาน้ำก็ไหล แต่ว่าถ้าท่อใหญ่แบบนี้แดดต้องแรงนะ <laughs> แดดเบาไม่ไหลนะครับแดดเบาดันขึ้นไม่ได้ แต่ถ้าดันไม่สูงก็ก็ได้อยู่ครับแต่ตัวนี้ดันสูงกว่า ดันสูงหน่อย อ่าจุดแรกที่ทำที่ที่สูบเข้าอ่ะไม่สูงเท่าไหร่ นะฮะแล้วก็สายก็สิบเมตรตัวนี้ลองดันสายยาวสามสิบนะฮะ ก็ได้เท่าที่เห็นนี่แหละครับ สองพันหกร้อย รอบก็ถือว่ารอบ สูงละเกือบเต็ม สามพัน เลย ถ้าเป็นสี่แผงก็น่าน่าจะแรงกว่านี้นะฮะถ้าเป็นสี่แผงหรือว่าหรือว่าเป็นมอเตอร์ตัวสองแรงใช้สามแผงเนี่ย น้ำเต็มท่อแน่นอนครับถ้าชันๆแบบนี้นะ <coughs> ถ้าชันๆแบบนี้ก็ เป็นสองแรงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสเปค สี่นิ้วสองแรงแล้วกันเอ่อไอสี่เมตรนะฮะปั๊มหางสี่เมตรสองแรงนะครับ มอเตอร์สองแรงสามแผง ถ้าตัว สองแผงนี้จะทำสเปค แค่ ยาวสองเมตรพอครับ เพราะถ้ายาวกว่านั้น ปั๊มไม่มีแรง ปั๊มไม่มีแรงที่จะ ที่จะส่งขึ้นมาตัวมอเตอร์แรงเขาไม่ถึงไม่มีแรงที่จะส่งขึ้นมานะครับ ทดสอบไว้เป็น อาทิตย์ นะอาทิตย์กว่าแล้วมั้ง นะฮะก็ ให้รู้เลยว่ากล่องที่เอามาใช้นี่เอามาใช้กับโหลดหนักๆเนี่ยกล่องตัวนั้นตัวนั้นไม่ไหว เพราะปกติกล่องตัวนั้นผมจะใช้กับมอเตอร์ไม่เกินสาม สามนิ้วนะฮะสามแรงสามนิ้วนะฮะ ตัวปั๊มน้ำนะครับท่อออกไม่เกินสามนิ้วแต่ตัวนี้เป็นหกนิ้วก็เลยยังยังไม่มี ตัว กล่องควบคุมรุ่นใหม่ๆมา ก็เลยเอาตัวนั้นมาใส่ก่อนทีนี้พอ ทางบริษัทที่ผมคอนแทคด้วยเนี่ยเขามีกล่องรุ่นใหม่มาที่มีตัวเลขนะฮะก็เลยเอาเอามาลองดูนะครับก็ โอเคนะครับมอเตอร์รุ่นนี้กล่องรุ่นนี้ การทำงาน เท่าที่ เปิดลองมาก็โอเคครับก็ใช้ได้ไม่ร้อนนะฮะก็ <coughs> เขามีซิงค์ระบายความร้อนตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการติดตาม <coughs> สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอันนี้ผมก็จะทำการทดสอบก่อนทำขายนะครับเพราะว่า <coughs> ตัวสินค้าทุกตัวก่อนที่ผมจะขายผมจะเอามาทดสอบก่อนนะครับทดสอบใช้งานจริงๆเลยนะฮะก็หนักๆแบบนี้เลยผมถึงจะ <coughs> จะทำนะฮะ จะทำขาย ถ้าท่อไม่ยาวเนี่ยท่อสักสิบเมตร ในท่อสิบเมตรเนี่ยน้ำได้เลย <laughs> นี่ยาวหน่อยสิบ สามสิบรวมสองเส้นนี่สามสิบเมตร <laughs> นะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ